ผู้ชมครับเมื่อกี้โทรศัพท์ตัดไปครับ ตั้งแต่เริ่มต้นก็ได้แค่เป็นคลิปสั้นๆไปเมื่อกี้เนี่ยครับมาเจอ แบบนี้นะครับเนี่ย เป็นหน่อไม้แบบนี้ครับเดี๋ยวผมเอาให้ท่านผู้ชมชมนะเมื่อกี้กล้องตัดไปครับ เนี่ยครับเป็นหน่อไม้แบบเนี้ย เนี่ยครับเดี๋ยวตัดออกเลย เนี่ยครับ ใส่ถุง มีสองสามหน่อนะครับท่านผู้ชมนะอยู่ข้างในอ่ะผม ตัดเอาไม่ได้เพราะว่า
ร่วง
มัน ต้นมัน
เอายาวๆนะเนี่ย
บีบกันนะครับ เอายาวๆให้แฟนก่อนนะครับ
นี่อันนี้
เอามีดผมไปใส่นอวันนี้
นี่
โอ้ เอาครับเดี๋ยว รับชมกันต่อครับท่านผู้ชมโหข้างในเมื่อกี้ตัดไม่ได้หน่อเมื่อกี้ เอาถุงไว้ข้างนอกเลยผม เนี่ยครับ เนี่ยเป็นหน่อไม้แบบนี้ ครับ เอาแค่ข้างๆทางครับท่านผู้ชมก็ มัน นั่นครับมันอยู่ติดทางก็หาริมริมทางนี่แหละครับ หาหาไปริมริมทางนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีเยอะมีน้อยเนาะ
นี่ไง เห็น เห็นไหม
ไหนล่ะตัวเอง
อืมใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่เดี๋ยวนี่
เนี่ยครับ โอ้ยตาผมก็มองไม่เห็นเนี่ยครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมซูมให้ดูเนาะ มือก็เปียกน้ำด้วย นั่นครับ เนี่ยนะครับ หน่อสวยๆแบบนี้เลยครับตรงนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นไผ่ใหญ่ครับท่านผู้ชมตรงเนี้ย แต่ว่าตรงที่ผมเก็บก่อนหน้าที่ผม ไปหากาแฟเมื่อกี้เนี่ย มันจะเป็นไผ่เหมือนไผ่ ต้นยาวๆครับ เนี่ยครับเป็นหน่อแบบนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยครับ หากันต่อครับ
นี่ไปกอข้างใน
นะครับ ชมกันต่อท่านผู้ชม
ไปไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะครับ ไม่ต้องเอาไปหรอก
เอาถุงเดียวไป นู่นไปก่อนนู่น
เดินหาก่อนนะตรงนี้มันจะเป็นไผ่ต้นใหญ่ เป็นหน่อใหญ่
โหดูนี้ขึ้นสูงเลย
นะครับ
เขาได้ไหม
ไม่เอาหรอกไหนเอาไม่ได้ก็ไม่เอา
ไม่ใช่นะ
เนี่ยครับท่านผู้ชม สวยอยู่นะไผ่ ป่านี้ มาขอ ปู่ขอย่าขอเจ้าที่เจ้าทางหาเนาะ เราก็มาหาอยู่หากินแบบนี้เราก็มาอาศัย กับเขาเนาะมาขออยู่ ก็ หาไปนะครับนี่หน่อไม้ อ่อนหรือเปล่าเดี๋ยวผม นั่นก่อน เนี่ยครับ เป็นหน่อแบบเนี้ย นะครับ อึ๊บ เนี่ยครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ
เดี๋ยวนี้มาเอาให้หน่อยดูลึกกว่า
เนี่ยครับ หน่อแบบเนี้ย
โอ้ยขึ้นสูงเลยสองอันสามอัน
เดี๋ยวต่อครับ เดี๋ยวหากันก่อน ว่าหาริมริมทางก็ไม่ได้เข้าไปลึกหรอกเรามาหา นะครับ
แล้วก็อีกสองอันสามอัน
นะครับท่านผู้ชมอยู่ข้างใน นะครับหน่อนี้ น่าจะเอาได้อยู่นะครับหน่อนี้ ไม่รู้เขา ขึ้นแบบไหนเดี๋ยวลองตัดดู ครับ อึ๊บ อึ๊บ ไม่ออกครับท่านผู้ชม โอ้ย นะครับ เอาเท่า
โอ้ยเห็นไหมเนี่ย
เท่าที่เอาได้นะครับ เพราะว่า มันเอายาก เนี่ยครับได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับนี่โอ้ ไม่ได้แกนมันเดี๋ยว
โอ้ย ได้แต่ยอด
มันบีบกันอยู่ครับเนี่ยมันเอายากอยู่ เดี๋ยวนะครับเนี่ย อุ้ยเอาไม่ได้ครับ อืมบีบกันกอไผ่ โอ้ยนี่อยู่ตรงนี้
เห็นไหมมันกำลังขึ้นสูงสูง
เนี่ยครับท่านผู้ชมเนี่ย เอาเท่าที่เอาได้ครับอันไหนเราเอาไม่ได้เราก็ไม่เอา เนี่ยครับ เนี่ยครับ พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศอย่างเงี้ยเนาะ หาของป่านะครับ ตามชื่อช่องผมนะกินอยู่ง่ายๆกับนายแบงค์ลูกอีสานนะครับ เดี๋ยวนะครับเนี่ยอันนี้จะเอาออกได้หรือเปล่าไม่รู้นี่ครับท่านผู้ชมเนี่ย หน่อสวยด้วย เนี่ย เนี่ยครับ ครับ อึ๊บ
ออกไหม
เอาท่านผู้ชมได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น เนี่ยครับ นะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ
โอ้ มีสามอันไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมหาดูก่อน แฟนบอกว่ามีสองสามอันนนผมเห็นแค่อันเดียวเอง
สองอันก็ดึงออกกัน
อู้
ไหนดู
ครับ เดี๋ยวดูกันต่อ ไป ข้างในนู้นผมไม่เข้าไปนะครับเพราะว่ามัน ทึบมันนั่น เอาเราหาแค่ ชายชายทาง ถ้ามีเราก็เอาเราไม่มีเราก็ไม่เอานะครับท่านผู้ชมก็หา อย่างเงี้ยแหละ อันไหนพอเอาได้เราก็เอา บรรยากาศเนี่ยแหละครับป่าหน่อไม้ที่ผมบอกเนาะว่า เข้ามาไม่เคยพลาดหรอกครับป่านี้ อยู่ที่ว่าจะเอามันได้หรือเปล่าเพราะว่าต้นไผ่มันก็ บีบต้นอ่อนเนาะ มันขึ้นนานแล้วเนี่ย ไปครับ ออกก่อน อึ๊บ รอดแบบนี้ครับเห็นไหม ไปครับ ชึบ โอ้ย อึ๊บ ออกมากลางถนนเลยครับเนี่ย เนี่ยครับบรรยากาศ ธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับเนี่ย เป็นป่าต้นไผ่สองฝากข้างทางอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับที่ผมได้ ไปที่รถกันครับท่านผู้ชม ผมว่าจะพอแล้ว ก็นำภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมรับชมเนาะ ตามที่สัญญากับท่านผู้ชมไว้ว่า ผมจะเอาเข้ามา ในป่าหน่อไม้ที่ผมเคยได้เนาะเป็นคันรถแต่ตอนนี้มันป่ามันทึบมากเลย แบบว่ามันล้ม ล้มลงมานะครับท่านผู้ชมมันแบบว่าล้มลงมาทับๆกันแบบว่าเบียดเบียดกันผมก็ เข้าไปยาก มันต้องมุดมันต้องมุนเข้าไปเนาะ เนี่ยครับ บรรยากาศจะเป็นแบบนี้เลย มันจะเป็นหมา